โอ้ลูกมากำนมเขาสุกละเหลือเสื้อ
ดูจนตื้นหมด
ต้นนี่เนาะ
โอ้ โอ้ย อยู่น่ะแตกว่ะ แตกหัวแตก
กำนี้ค่ะคันมันมีหนอนนี่สังเกตได้ง่าย ฟิน อำกลืนน้ำลายแล้ว <laughs> สบายดีทุกคน
สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
น้องแฝด
บอมยูมื้อนี้น้องบอมกับน้องยุทธจะพาทุกคนมาเบิ่งผลไม้อยู่ที่ในบ้านของเราเนาะเพราะว่า ผลไม้อยู่ในบ้านท่านก็ได้ก็มีผลไม้หลายอันหลายแนวเนาะเราจะพาทุกคนมาฮดแล้วก็มากินนึ่งมา
มากิน
ตอนนี้น้องบอกว่าน้องยูจะไป
มันบ่มีอันเดียวสิสุกแล้วอยู่สิกินเดียวอยู่
สิเฮอเอาอันนั้นมากินเฮอก่อนเดี๋ยวให้ตัวไปเอาก่อนเนาะ แล้ว
<laughs>
นี่ <laughs> อันนี้ก็คือหมากน้ำนมเนาะขนาดไปเมื่อกี้นี้น้องยูก็ได้หมากน้ำนมมาเดี๋ยวจะแกะกินก่อน ที่สู่ทานผู้ชมกิน อันนี้หมากน้ำนมก้ำด้วยทุกคนอันนี้
อันนี้คือมาจากนมกันเดี๋ยว
นี่เนาะ เนื้อมันเนาะอันนี้เนาะเนื้อเนาะกำปิกนี่แง่ตก
เอาแน แก่นตกซ้ำ เสียดายก่อนจะได้กินมักหนึ่งมันง่ายน้องอยู่ไปเล่นลักเอาไปว่า
ว่านไปลักเอาอยู่ข้างเหือนเมื่อกี้นี่ เพราะว่าบ่แม่นเด้อทุกคนห้องเฮามัน
อันนี้ของน้องอยู่เดี๋ยวน้องอยู่สิให้แบบกินหมด
อ้าว
เปิดคลิปมาทำอีกกินเนี่ยโซโลด
เปิดคลิปมาทำอีกจะกินโซโลด ปีนึงได้กินเพื่อนึงเนาะเขาเอิ้นว่ามากน้ำนมอันนี้ของน้องยูเป็นแนวสีขาวแต่มันบานสุกเขาก็เลยลักเอาของเพิ่นก่อนของเพิ่นสุกละ
แซ่บ
เนื้อมันนุ่มนะทุกคน
นั่น
กินแล้วจะติดปากขนมันติดปาก
มันจะหวานย่างมันติดปากนะ
เบอร์ติดกระต่ายยศลามเปิดเนาะสุกปากอันนี้ <laughs> และตอนนี้น้องยูก็กินมากน้ำนมแล้วเนาะทุกคนเดี๋ยวเขาจะพาทุกคนไปบึ้งมากอันนึงอันหนออีกแต่ว่าเป็นมากของน้องแฝดเองอีแม่ปลูกเนาะได้5 ปีนี้ละเป็นอีแม่ปลูก3 ปีได้กิน
อีแม่ปลูก
3 ปี
3 ปีได้
ได้กินมาก
กินมาละ2 ปี
แต่ว่ามากอันนี้นะของผู้อื่นจะเป็นมากส้มเนาะของน้องแฝดจะเป็นมากหวานคันว่ามันสุกมาเนี่ยปอ
ยอด
ยกปูเดี๋ยวเราไปบึ้งก่อนเนาะว่าน้องยูจะพาทุกคนไปหดมากอีหยังเราจะไปหดมักรอดกันเลยไป มักรอดของหน้าตาน้องบอมน้องยูจะเป็นอย่างไร ตอนนี้เราสิดึงท่อเข้าไปในสวนก่อนเนาะ ก่อนจะมาหดแบบนี้นะทุกคนเพราะว่าฝนบ่ตกเนาะเพราะว่ามันอยู่ทางอันนี้นะอยู่ทางบ้านของน้องแฟดนะมันจะเป็นดินแดงเวลาพัดลมพัดมานะพัดมาทางพี่แบบรถใหญ่บ่รถจักรขี่มาบ่จะสิพัดเอาขี้ฝุ่นมาทางเหือนน้องแฟดส่วนหลายก็เลยว่าได้มาหดเนาะมันติด นี่บ่อนที่น้องยูจะพาไปเพิ่นจะอยู่สวนกล้วยเนาะสวนกล้วย เดี๋ยวน้องบอมจะเฮ็ดหยังเดี๋ยวไปเบิ่งน้องบอมว่าน้องบอมเฮ็ดหยังตอนนี้
อยู่ที่นี่เป็นน้อยเนาะ
มันบ่ติดเด้เฮาบ่ได้มาหดน้ำมัน นี่เนาะเฮามาห
มันเป็นน้อยน้อย
ดน้ำมักลอดแล้วเฮาก็จะมาทางเอาใบกล้วยออกจากต้นมักลอดเพราะว่าเป็นมากแล้วมันร่น นี่ก็คือมักลอดของเฮา นี่ยังเป็นหน่วยสำนี้เนาะ บางอันก็หน่วยใหญ่ละนี่ บางอันก็หน่วยใหญ่ประมาณนี้แหละ บ่ถึกน้ำนะทุกคนก็เลยว่าบ่อยากเป็นปานใดนะบัดมันบัดไอที่อันแบบ มันอยู่ห่มจังซี่นะ แล้วมันก็สิติดไว้บางอันนะ บางอันยังเป็นดอก บ่ได้เสื้อฮอตปุ๋ยมากเลยนะ ปล่อยเป็นธรรมชาติเลย
ให้กันฝนตกเนาะกันฝนตกก็คือเป็นแหง ความเป็นมากน้อยกัน
คันฝนตกนี่มากใบแต่ละอันคือสิมีแหง มันบ่ฝนตกนะปีนี้นะ
ปกติฝนจะตกบ่ได้มาหวดน้ำจริง
เดือนนี้มันฝนตกแล้วแต่ปกติ เนาะมันจะเป็นขี้ฝุ่นแบบนี้ละมากไหมบ่อยากจับ เฮาก็มาหดมันออกแบบนี้ อ้าวเกือบเนาะมึงเนาะ
เอาวงมาแล้ววะ
มาแล้วเด้
ให้อาเป็นไฟอันนี้อาเป็นไฟ
ทางยาพร้อม
แย่แรงเลย
โอ้ย มึงก็จังจ้องห้องเนาะกูอยู่สิเด็กก็หดใส่กูตลอด
บอสเป็นหัวต้นไม้
ขนาดมึงก็หวดเป็นอยู่ว่าตัวเองก็ยังหวดเสือเท
อยากอาบน้ำเขาเจอวะ
ๆยังบ่ฮอดปีใหม่ ทางอันนี้พอ อันใบกล้วยแก่อันนี้นะมันจะบ่สำคัญแล้วเนาะ มันแก่มาแล้วมันโปกอันต้นมักลอดอีกนะทุกคน มักลอดอันนี้จะเป็นมักลอดที่หวานเนาะมักลอดหวานที่สุดเลย หวานที่สุดในผลม่วง <laughs>
เออเหยียบแม่ มันขาจะเอาออกใช่ไหม
คาต้นมากอันนี้
สับปะรด
อยู่สวนของเราเราจะปลูกมักกล้วยมักลอดมัก นัดเนาะทุกคน มักกล้วยมักลอดมักนัด อยู่ที่ประเทศไทยเอิ้นมากอีหยังบ่ฮู้เนาะอยู่ที่ประเทศลาวแล้วแม่นเอิ้นมากลอดมากอันนี้ และ ลาวก็คือ อยู่เทิงนั้นก็คือมากลีนไม้เนาะ มันอยู่สูงโพดน้องอยู่ก็เลยว่าบ่ได้แม่นมากิน เดี๋ยวน้องอยู่จะถางป้าช่วยน้องบอมก่อน เขาจะมีสองแนวเนาะมักลอดเนาะ มักลอดแนวนึงจะเป็นแนวส้มและแนวนึงเป็นแนวหวาน
ดูสภาพก็อาบน้ำมาเลย
อัน แฮ่ตัวเองก็หวดเจอ
ต้นนี้จะบ่เป็นปานใดเนาะเพราะปลูกพร้อมกันเนาะปลูกพร้อมกันเนาะ
โบต้นนี้กากว่า
ต้นนี้นี่ได้หลายปีละบ่เห็นเป็นปีเลย
เป็นก็
เป็นสามหน่วย
ว่าคือมัน
เป็นสามหน่วยแล้วก็แล้ว
นี่อันนี้ก็เป็น มักลอดแนวส้ม หน่วยนี้มักลอดอันนี้จะหน่วยใหญ่กว่ามักลอดอันนั้นเนาะแต่ว่ามันจะส้ม
ผสมขนาดอันตีจะว่ายาวละเอียด
ส้มสุดในโลก บัดได้กินแม่ส้มแพ้ก็ โอ้ลูกมักกำนมเขาสุกแล้วเลือดเสื้อ
จนตื้นหมด
ต้นน้อย
โอ้
<laughs> โอ้เฮามาทาไปรักเอามักกำนมเพิ่นเนาะมักกำนมเขาก็สุกละอันนี้จะ
เป็นยังโอ้น้องกูบ่แป้ม โยนมาเลย
มักกำนมอันนี้จะเป็นมักกำนมต้นอันนี้นะจะเป็นต้นขาวเนาะเขาจะมีสองต้นนี่ ต้นหนึ่งแล้วก็ต้นหนึ่ง
ต้องนำอันเดือดสุกนะอยู่
อันนี้ต้นมักนมนักกำนมก้ำบอมเนี่ยสุกดีเด้บอมเนี่ย
เออแม่น
อู้ซอกหน่วยบอม อู้ซอกหน่วย
เอ
นี่เนาะ
อแม่นละสองหน่วย
สองหน่วยเดี๋ยวเนาะ
สามหน่วยสามหน่วย
สามหน่วยป่ะ
เออ
นี่สิสามหน่วย สามหน่วยเป็นสามหน่วยเนาะ
อายกูเห็นพี่แล้วเห็น
บึ้งน้องบอมไปบ่ฮดบ่บึ้งฮอดอันต้นไม้ครับ ต้นนี้เป็นไว้ๆก็ดิกูเข้ามากูตกใจ
เนาะ ต้นนี้น่ะเป็นไหวขนาด
กูว่า กูละ
นี่เป็นตั้งแต่ปีเนาะ
เป็นแล้วเป็นมากให้เอาว่าเนาะ
อันนี้สุกแล้ววะ
สิเด้อ
เนี่ยกำลังที่สุก
สิเด้อ
กำลังที่สุก
โหตัว บีบก็ยังบ่เข้า
ยังบ่แข็ง ฟ้าเบิ่งอีกสักหน่อยเลยก่อนเพื่อจะได้กินอีก
เฮานี่ก็สิบ่บ้ามากอันกินจักหน่อยเนาะ
อยู่ทางงานเงินอันน้อยก็ต้องเป็น
นี่สิเด้อ มักนมอันน้อยหวะ
มันนมเฮานี่นะนมอันน้อยที่เป็นมากจากมาก
สิเด้ออยู่ข้างหน้าเฮือน
ของอันน้อยบ่เป็นมากจากมากเหรอ
เนาะเบิ่งอยู่มักนมเฮายังเป็นมากกว่า เดี๋ยวเฮาจะเอาไม้มาแม่นก่อนเนาะอันนี้ก็เฮิมแล้วก็มักนี่ เฮิมแล้วก็นี่
ยังเพิ่มซื่อๆกำลังที่เพิ่ม
นี่ก็คืออุปกรณ์แม่นมากกับนมของเฮา
กำลังที่ลงมือ
ว่าแต่เห็นเนาะทุกคนคันว่ามันยังน้อยๆนี่แฮงบ่ว่าเลยแหละ นี่น้องบอมสิแม่นเอา จนกล้ำนะมักนี่นะ
คันบ่มาฮวดอันมากอันนี้ก็คือสิบ่ได้กิน สิฮับได้บ่
เดี๋ยวฟ้า
โอ้ย อยู่น่ะแตกว่ะ แตกหัวแตก แตก
กดแดด
นี่
ก็ได้หับแล้วเนาะ
อันมากกำลังเป๋เนาะเอาไปเลยไหมเอาไปเลยไหม มากอันนี้โอ้ยโอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อีบ้าที่อยู่
อุ้ย
โอ้ยเกือบเนาะมึงเนาะ
นี่จะกูหับได้เนาะกูก็ซิ่งเติบ
เออ อยากร้องไห้จังเลย อู้ชอบมากเนาะเนาะ โอ้ย
เอาบ่แม่นเนาะ
โอ้ยน่า
ถึกเกยได้สองหับได้ละ เมื่อกี้นี้
ถ้าไม่ได้แม่นะฟาดหัวกูเนาะ
เมื่อกี้นี้อันนั้นเด้เมื่อกี้นี้ทดลองเด้อันนั้นอีกหับบ่ได้
หมดแล้วที่บัดนี้นะ
หมดแล้วที่ก็บ่ฮู้
น้ำนมข้าวบุสุกอีกเนาะเนาะบ่ให้เจ็บการคอ
สุก
ไปหมดบัดนี้นะ
นี่เนาะทุกคนตอนนี้ก็ได้3หน่วยละ เมียนเรียบร้อยละนี่เราก็ได้3หน่วยจะหน่วยกำๆแบบนี้เนาะ อันนี้จะเป็นหน่วยอันสีขาวมันสุกมาจะผู้สังเกตได้เนาะถ้ามันสุกมาเดี๋ยวจะบอก
สุกก่อน
เอา
ยังไม่สุกยังไม่สุก
กินโซ
ปลาไม่ซอกไหม
กินอันนี้เอา
อันนี้คือต้นมักซีดามักซีดาคืออะไร
มากสีดาก็เอิ้นมากสีดาเอ้ย
มันฝรั่ง
โบ บ่แม่นมันฝรั่ง
มักฝรั่ง
สีดา จักแหละมากเลยบ่ นี่เนาะเนื้อของมันป้าโต
กำหน่วยกำนี้ค่ะคันมันมีหนอนนี่สังเกตได้ง่าย ฟิน กำกลืนน้ำลายแล้ว <laughs> พอซอกบนตังมา
เฮาบ่เอ็ดเด้อเฮามากินแตะมากอันนี้นะเฮาเนื้อมื้อนี้ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ไร้สาระที่สุดเลยเนาะ <laughs>
อืม
โอ้ยเฮามาเบิ่งน้องบอมกินน้ำลายเหยย่อยๆๆๆอยู่นี่ละเฮานะ โอ้ยอย่าเลยเฮายังเลือดโศกมากเนาะเฮาก็สิกินสิเอามากนี้ให้อีแม่มากกำๆนี้น้องยูสิเอามากนี้
อืม
อีพ่อบ่ได้กินมากบ่ครบ <laughs>
อีพ่อกับแม่แบ่งก่อน
โอเคเนาะทุกคนคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ไร้สาระที่สุดเลย
มากล้วย มากล้วยเดี๋ยวว่าปุ้งน้ำมากอันมาพุก
บ้าเอากล้วยเพิ่นแค้นไว้เนาะอันนั้นก็คือมะกล้วยอีแม่ไปแค้นไว้ต้นมะพุก คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ไร้สาระเดี๋ยวเฮาก็สิไป อัน ถางใบอันมะกล้วยออกจากต้นมะกรอดก่อนเพราะว่าย่านมะกรอดเป็นมากแล้วมะกล้วยจะ แบบเฮาจะมาเอามะกรอดนะมันจะตกน้อยๆ
อืมอืม อืมอืมบ่ทางบ่ทาง เข้าสิมารัก
พุ่นนะ
แท้เลี้ยวมาแล้ว มันขี่รถกลางทางเลี้ยวมาเห็นก็ฮะมาทางอะไรอีอันนี้ แล้วซาดเข้ามาละ
โอเคเนาะทุกคนตอนนี้น้องบอมจะสำรวจบึงต้นไม้ก่อนเพราะว่าน้องบอมบ่ให้ทางเนาะเพราะว่า
อันนี้คือผักห้า
กลัวคนจะมาขโมยเอาเพราะมักรอดอันนี้เป็นมักรอดที่แซ่บที่สุดเลยเนาะน้องบอมก็เลยว่าขี้ที่บ่คือน้องอยู่ทาง <laughs> ย่านเขามาเห็น
บ่แม่น เฮาบ่ได้อยู่เฮือนหลังเก่าปานใดเนาะแล้วย่านเขามาลักเอานะเพราะว่าแต่ละปีก็มีคนมาลักเคยมาลักลักหลายอยู่ <laughs> เกือบเอาไปขายได้อันได้
ต้นเหตุ รักคนที่รักที่สุดกันเนี่ยอยู่นั่นก็คือน้องบอม
น้องยู
น้องบอมเป็นคนที่มารัก
นะน้องยู น้องยูเป็นคนมาลักอีแม่เห็นอีแม่จับได้
อันนี้ก็คือต้นผักหากเนาะอันนี้เนาะอันนี้
ไปบัดนี้นะ
ต้นผักหาก ผักหากนี่นะทุกคนอู้มีแก้นก็เดี๋ยวเอาไปปลูกได้นำไซไปปลูกได้แกนมันห้ามกินเด้อมากถึงสิแซ่บเลยแหละ บัดมันออก
ถ้ากินบ่ถึกนี่เมาแล้วมันพัก
บัดมันออกมาเนี่ยทุกคนโอ้ดอกมันนะโคตรเหม็นเลยเหม็นแต่แซ่บผักหากอันนี้นะเนาะบอมเนาะ
บ่ได้โคตรเหม็นปานนั้นเหม็นซื่อๆบ่ได้โคตรเหม็นบ่คือผักเน่าก็ ผักเน่ามันเหม็น
คล้ายๆกินแล้วสิกินประมาณนั้นเนาะผักอันนี้ก็ได้
กินผักเน่าไปหมดน้ำก็เด้อแล้วละเสร็จภารกิจอันนี้นะ
แม่น เสร็จมื้อนี้เราก็เฮ็ดเวียกเสร็จอีกอย่างหนึ่งเนาะเพราะว่าเรามาหดเอามักรอดบ่ให้มักรอดมันล่นเฮงกว่าเก่าเฮ้อมันถึกน้ำแล้วมันจะติดน้ำหั้นนะทุกคน ภารกิจนี้ก็สำเร็จผัดมาเห็นมากอันน้ำนมนี้อีกนี่ หลังจากที่เราหดมากไม้แล้วเนาะน้องบอมก็มาล้างแอบเขา เอาบัวอันบุรุษสิสัน บุรุษกู้บ่ได้
อันนี้เป็นคอกมันดำ อันนี้เป็นแอปเข้าของประตูน้องบอมกับน้องยูสารให้เนาะประตู
นี่ ก่อนจีประตูเป็น
เพิ่นอยู่ซำเหนือเพิ่นเป็นคนซำเหนือเพิ่นฮู้สารแอปเขานี่ลวดลายของมันจะหนาๆแบบนี้จะใส่กุ้มดีแบบนี้นะทุกคนถ้าเราซื้ออยู่กลางตลาดมันจะบางๆจากขี้ตอกบางขนาดอันนี้เป็นขี้ตอกซีนขี้ตอกซีนเนี่ย แม่เนาะแม่ละขี้ตอกซีน เพิ่นจักให้เพิ่นเฮ็ดแอปเขาให้เฮ็ดกระดงให้เฮ็ดกระบุงให้เฮ็ดให้ทุกอย่างแล้วเฮ็ดให้หลายอย่างอยู่เพิ่นมาอยู่นำเนาะแล้วเพิ่นก็ไปอยู่ซำเหนือแล้วตอนนี้บ้านของเพิ่นอยู่ซำเหนือเนาะ ลูก
แข็งหัวพัน
แขงหัวพัน บ้านเด้อ <laughs> นาเฮียนาเฮีย
นาเฮีย
นาเฮียอยู่บ้านเพิ่นท่านมีหน่อไม้หลายหลายหลายชนิดแต่ละดูแต่ละดูฤดูฝนก็มีฤดูร้อนก็มีฤดูหนาวก็มีครบสุดอัน เด้อหน่อไม้ <laughs> ลืม เพิ่นสานให้เพิ่นก็ไปอยู่ซำเหนือเนาะเพราะว่าซำเหนือหันเป็นบ้านของลูกหลานเพิ่นก็คืออยู่หันเนาะอีแม่ก็
เพิ่นมายามเฮา บ้านเกิดเพิ่นหั่นล่ะ
ลูกหลานเพิ่นก็อยู่หัน
อีแม่ก็อยู่ไป
อีแม่ก็แม่นลูกอีแม่ก็แม่นลูกเพิ่นคือกันแต่ว่าอีแม่เพิ่นย้ายอยู่ซำเหนือมา
อยู่ อ้าว แกบ่แม่นลูกเพิ่นเขาก็สิเอิ้นประตูได้อีกก็ได้
นี่เนาะทุกคน อันนี้เป็นมากน้ำนมเนาะ อยู่ที่ประเทศอื่น อยู่ที่อันแขวงอื่น บางเทื่อเขาก็เอิ้นต่างกันคือกัน แต่เขาก็บ่ฮู้ ฮู้แต่ว่าอยู่บ้านโพนม่วงเขาเอิ้นว่ามากน้ำนม ทุกคนอย่าสงสัยเด้อ ไปค้นอยู่อินเทอร์เน็ตได้เพราะ <laughs>
เป็นหมากที่บูฮานแต่ก่อนเนาะเพิ่นเอิ้นผากันเอิ้นมา
แม่น เอิ้นมากน้ำนม
จนมาฮอ ดปัจจุบันนี้เฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นมาย้อนหยังจึงเอิ้นหมากน้ำนมเนาะ
เราก็บ่ได้ศึกษามาเรื่องนี้นะเนาะทุกคนก็ฝากทุกคนกดอันคลิปนี้ก็สิปิดเท่านี้แล้วเนาะทุกคน เพราะว่าเราต้องได้ย้ายไปกันเฮ็ดไปเวียกน้องยูก็ไปอื่นๆน้องบอมก็สิเฮ็ดเวียกเฮือนคือเก่าน้องยูก็ต้องไปหากินคือเก่าก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องบอมกับน้องยูเด้อและกดติดตามให้น้องบอมน้องยูแด่ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อเพื่อสิเป็นกำลังใจให้บอมกับยูให้คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้บอมกับยูสิไปก่อนบ๊ายบาย
ลาไปก่อนไปก่อนฟังมาแล้วคือจะบ่รอดเนี่ย
บ๊ายบาย
คลิปนี้ก็ขอขอบใจเนาะที่เข้ามาเบิ่งทุกคนเพราะว่าเป็นคลิปที่ไร้สาระของพวกเราทั้งนั้น
คลิปกินคลิปกิน
คลิปกินล้วนๆขอบใจหลายๆที่เข้ามารับชมนะทุกคน